สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราอยู่นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปนะ แล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมเรื่องน้องหมาเนาะตอนนี้หมาเราก็ยังไม่เห็นเลยครับผม หายไปประมาณหกวันแล้ว นะครับผม เราก็ยังพยายามตามหาอยู่นะ วันนี้ผมพามาชมกล้วยไม้ดินอีกหนึ่งตัวนะครับผมอั้วชมพูนะ เป็นกล้วยไม้ดินที่ขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อนะครับผม ขยายพันธุ์โดยการแตกหน่ออั้วชมพูนะครับผม จัดเป็นหนึ่งชุดครับผมหนึ่งชุดแบบนี้นะ หนึ่งชุดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ดอกสีชมพูสวยนะครับ ดอกสีชมพูสวยนะชมพูแบบหวานเลย ผมมีดอกรูปดอกขึ้นอยู่ตรงข้างหน้าคลิปเลยนะครับผมสำหรับอั้วชมพูเป็นกล้วยไม้ดินที่ชอบ แดดนะครับผมหรือร่มรำไรได้หมดปลูกใส่กระถางเลยครับผมปลูกใส่กระถางเลยนะ ใส่กระถางลงดินกาบมะพร้าวสับผสมดินปลูกต้นไม้ได้เลยปลูกง่ายๆครับผม เป็นกล้วยไม้ดินป่านะครับผมอั้วชมพู ชุดหนึ่งแบบนี้ได้เป็นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ หัวเลยได้เป็นแพรแบบนี้เลยครับอันนี้ก็คือหนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัวห้าหัวเป็นแพรแบบนี้เลย สิบห้าถึงยี่สิบ หัวนะผมขายในราคาชุดละ นะครับผมชุดละ ห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมห้าร้อยบาทส่งฟรีสำหรับอั้วชมพูใครที่สนใจนะ ทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับ อั้วชมพูเป็นกล้วยไม้ดินที่หายากพอสมควรนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าที่มาจากจังหวัดกาญจนบุรีของไทยนะชุดหนึ่งได้เยอะครับได้เยอะมากนะ มีอยู่หนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดห้าชุดหกชุดมีอยู่เจ็ดชุดนะครับผมผมจะจำหน่ายชุดละ ห้าร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มอั้วชมพูเป็นกล้วยไม้ดินเอาไปฝังลงดินตามรั้วตามเข็บอ่าตามบ้านตามกระถางได้เลยนะครับผมง่ายๆเลยเขาแตกหน่อแบบนี้สักพักเขาก็จะออกดอกแล้วครับผมเพราะว่าฤดูฝนกล้วยไม้ดินพวกนี้เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาเนาะอันนี้เป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างหายากนิดนึงมาหน้าแล้งเขาก็จะเหี่ยวแบบนี้นิดนึงพอเราเอาไปปลูกแป๊บนึงเขาก็จะแตกหน่อออกมาแบบนี้สวยครับ อั้วชมพูเป็นดอกกล้วยไม้ดินที่หายากดอกสีชมพูสวยเป็นพุ่มเป็นพวงเลยข้างบนนะครับผม <coughs> จัดจำหน่ายหนึ่งชุด สิบห้าถึงยี่สิบ หัวไปเป็นแพรแบบนี้เลยได้มากกว่านั้นนะครับผมผมให้เยอะกว่านั้นอันนี้คือเซตหนึ่งหัวแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ไปแตกหน่อนะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อห้าร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มมีอยู่เจ็ดชุดนะครับผม ใครที่สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เช่นกันสำหรับอั้วชมพูอันนี้ก็ไปเป็นแพรนะครับผมเอาไปแยกปลูกได้เลยเนาะ โทรมาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดสำหรับอั้วชมพูกล้วยไม้ดินมีอยู่ เจ็ด ชุด ชุดละ ห้าร้อย บาท ส่งฟรีนะครับผม สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับ ปล่อยไปถูกๆเลย